สบายดีพี่น้อง แม่หมอนสิเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สิผัดผักใส่ปลาหมึกเด้อพี่น้อง อันนี้คือปีกปลาหมึกเด้อพี่น้อง ผักกาดขาว แล้วก็หอมหัวใหญ่
ผักอันนี้
ไม่ต้องหั่นพริกสุกพริกแดงใส่พี่น้อง
เตรียมหม้อกระทะได้พี่น้อง
เตรียมหม้อกระทะ ผัดผัก
ใส่น้ำมันก่อนบ่แม่ ใส่น้ำมัน
เอ๊ะมึงก็ไปนอนในเสื่อบ่ได้ ตามบ่เห็น
ใส่น้ำตาล
เตรียมเมี่ยน เฮ็ดหยังต้องเตรียมเมี่ยน จัง
น้ำมันกำลังเดือด
ใส่พริก ผัดใส่กับน้ำมันเลยพี่น้อง กระเทียมลง เบิ่งสูตรแม่หมอนเฮ็ดกินเด้อ แม่ผัดแบบใดแม่หมอนผัดแบบใด อ้ายกับโก้ก็ออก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  อ้าหอนพี่น้องเอ้ยเขาอยากเขาเนี่ย หอนหลายหอนหลาย
หนึ่งที
แม่หมอนก็จะเอากระเละ มา เลนลง ใส่หมักเลน ต้องปรุงแบบนี้ก่อนส่วน ต้องปรุงแบบนี้ก่อนพี่น้อง ใส่น้ำตาล
น้ำตาลจึงแซ่บหวานพี่น้อง
ต้องปรุงรสก่อนพี่น้อง ใส่ผงชูรสบวงนิด
แม่แอ้เอ้ยสบายดีกล้องแน่
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
เก็บถ้วยเก็บจานเก็บถ้วย ใส่รสดี
เพิ่นมาเก็บถ้วยจานขึ้น
ใส่รสดีพี่น้อง
กินข้าวห้องพี่น้อง
แม่ต้องปรุงรสตัวนี้ซะก่อน มันจะได้อร่อย เอาปลาหมึกลงพี่น้อง ปลาหมึกลง ใส่หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ลง ต้องใส่ผักหลายๆ ผักลงพี่น้อง มีผักตังสายหอมป้อมแม่หมอนใส่อยู่ในนี้ แต่มันยอบกะบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง พอดี
แต่แซ่บมันพี่น้อง
มันสุกพูนจะเป็นตาแซ่บตอนนี้ยังเป็นตาแซ่บดอกผักยังบ่ยุบ แล้วแหละพี่น้องยุบแล้ว สุกแล้วบัดนี้เห็นบ่ว่ามันยุบแต่น้อยเดียวผัก <laughs> ตอนใส่เต็มหม้อสวนๆ ซีมก่อน ยอดเยี่ยมพี่น้อง
ในเวลา
แซ่บ แซ่บแซ่บอ่ะกินน้ำกันแบบนี้
เออ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ข้าวแลงกันเด้อ
ขอน้ำแม่จ้อยเด้อมาเลยเด้อ ข้าวแรง
FC ที่ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ ข้าวแลงกันเด้อโอ้ยหอนหอนหอนหลายพี่น้อง ไหว มาเด้อเฮ้ยทางเมืองนอกเฮ้ยข้าวกันเด้อ ทำเก่งเฮ้ย เพื่อนทางเมืองนอกเพื่อนทางเมืองไทยมาเด้อ ลูกอยู่ทางอเมริกาลูกๆหลานๆอยู่ทางเมืองไทยมาเด้อ เด็กซาลี่แม็กกี้คิมเขาเอ่ยได้ละเด้อ กินข้าวเจ้า มามานุชทอนแม่เด้อนุชเอ้ยเอือเป้าเอือซ้อนมาเด้อ พัดผักใส่ปีกปลาหมึกใส่ปลาหมึกพี่น้อง กินหมูกินบ่
กินเลย
กินกับมาแล้ว กินล่ะ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ
สาวจ้อยเพิ่นก็บ่มากินเป็นหยังเพิ่นบ่มากินข้าว
นอนนะ
ไม่อยาก
<laughs> บ่มาบ่บ่อยากเพิ่นว่า สาวจ้อยก็บ่มาสาวหลากับผัวจักไปทางไหนพี่น้องเอ้ย เห็นมันโทรบ่ได้ เมื่อบ้านพี่น้องเพิ่นบ่
นอนงาม
ต้องใช้เมื่อบ้านพี่น้องพัวเพิ่น เป็นเพิ่นเว้าอยู่เมื่อวาน แซ่บบ่แอ
อืมใช่
ได้กินอยู่
เนี่ยบ่ เนี่ยบ่เคยกินเลยกิน
ได้กินอยู่บ่แบบนี้
อืมบ่เคยกิน
ไม่ได้กิน มากินข้าวน้ำกับหมอนอ้วนออกอ้วนออก งอนก็จนเป็นหนอกเลย
เบะออกเบะออก
เบ่งออกเบ่งออก น้ำก็คลิปน้ำเอื้อยเลย ตุ้ยออกตุ้ยออก กินนั่นนี่ได้วิตามิน
อืม
กินผัก ใส่ผักหลายๆใส่ของกินน้อยนึง ก็เป็นเนื้อ กระปู
อืม มันหอมมันก็โห
มันก็ว่าอยากกินน้ำแล้ว
ใช่พี่น้องกับโก้ขึ้นในหมอนห้องอ๊อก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 
มันอยากกินน้ำหมดจ้ะ
ไม่มอนหัวเลยกับโก้กับโก้ห้องมาได้ไม่มอนหัวยำกลางคืนนะ ตัวใหญ่เห็นไหมตัวใหญ่เห็นไหม
มันเพิ่นแบบแจ้งนั่นเนาะ
อยู่ห่าง เป็นห้องอยู่นอกนี่ครับก็ใครอยู่ทางมือเขาปะหังทางในเฮือน ล้างตู้ผา ก็จะตื่น
มันใจไปได้เบิด
ห้องอยู่ ห้องใกล้ๆ
ที่เพิ่นก็ห้องหน้านี่
อยู่ห่างกันมาทางนี้นะประตูบันได
นี่คือบ่เห็นเพิ่งมาตอมดอก ดอกไผ่เนาะ แต่เก่าเห็นเพิ่งมาตอมตลอด
เอาขี้ไผ่เถอะอย่างเถอะอย่างพี่น้องเอ้ย ห้อนห้อน เปิดหน้าต่างนอนบนพื้นสดแจ้ง เปิดพัดลมนอน
เปิดก่อน มันขอแข้งเปิด
ตกหาวแล้วอัดแม่นเขาจะแซง เป็นเขาร้ายกูมาก็ยามแรงแล้ว คุณเขาเย็นกินอื่นเช้า
เดี๋ยวเสือเขาเต็มหวด ได้ปะ ว่าสิบ่มาหาได้เฮา
มาจะถ้วยมาเขา
แบบนั้น
มาถ้วยหนึ่ง
เอาเย็นใส่จกเขาเย็นใส่
เดี๋ยวจกไม่เขาเย็น
จกบอก
แม่ว่าขั้นหนึ่งเขาเนี่ยมือแรงเขาเย็นบ่จก คันมีเขามาแต่เขาเย็นบ่จกเด้อ หนึ่งมื้อเช้าจะอุ่นเขาเย็น จะเอาเขาเย็นใส่น้ำคันหนึ่งยามมื้อเช้า
ตอนแรกเขาต้องจก
ตอนแรกมันต้องจกเขา เย็นนอกจากว่า ไม่ได้มาเขาอุ่นเขาเย็นน่ะคืออุ่นเขาเย็นน่ะอุ่นกิน คือเขาเย็นบ่แซ่บ คันเขาเย็นเนี่ยร้ายเนี่ยมื้อแรงเขาไม่ได้มาเขาตอนแรกนะ แต่เขาเย็นละอุ่น คันเขามาเขาตอนแรกนะบ่อุ่นเขาเย็นน่ะ แล้วก็มา
อิ่ม
ตักเอาตักเอา
บ่อิ่มไม่ได้ บางคลาม น้ำหวาน <laughs> เออเมื่อว่าน้ำหวานเคยสวยนะ
หมดแล้ว
เบิด
บาย
ทางก็เบิดเอาคือคนนี้ค่ะ
จะบอกผมเองในตู้โหกินเก่งเลยว่ะ น้ำหวานในเครื่องถ้วยบักใหญ่พี่น้อง เซ็ตบางคลามอีกเซ็ต กินมีเหือมีแห้ง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหากินหาอยาก มีแห้งอย่างมีแห้งเดิน ดีเลยล่ะกินได้ ตายเดี๋ยวไปกินขอกระโหลกโปกโปกโปกมากินแน่มากินแน่ก็มาลุกมากินได้
ไม่เต็มวันตอมฮะ
เออมีแต่วันตอม แปลว่าเขาใส่เทิงหัวน่ะ แอเอ้ยกินข้าวเด้อแอเอ้ยลุกมากินข้าวเด้อ นอนเฉย
หน่อย
ไม่ได้กินดอก ไปก็คือกันหมดแหละไปอยู่ที่จบจบคือลงสี่เหลี่ยมนะพี่น้อง บ่จบก็คือลงสี่เหลี่ยมคนเฮา อยู่ในหันจะจบ
น่ะอิ่มขอบใจ
ลาซะ
งานไม่ชีวิต
หอดแล้ว
หากินยังเป็นคนหากินจะตายหมดได้บ่ฮู้เนาะ มันจะมาเกิด อันที่แม่มอนนบแม่มอนกินข้าวแล้วแม่มอนนบ แม่นบยังพี่น้อง นบคุณเขาคุณน้ำ เที่ยงมาพาใหญ่แต่ดึกดำบรรพ์แต่เขาเกิดมาแล้วจะกินข้าวโลดเนาะพี่น้อง เขาต้องจำคำพ่อแม่เขาสอน กินข้าวแล้วนบผ้าเขาผลมานบคุณเขาคุณน้ำตะกอนสำหรับนั่นเด้อพี่น้องเด้อความหมายของแม่มอนเด้อ บ่ให้ลืมชาติประมาทคุณเพิ่นว่า รู้จักกราบรู้จักไหว้คุณข้าวคุณน้ำคุณอาหารการกินที่ให้ชีวิตเฮามาจนเฒ่าทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ความหมายมันคือแบบนั้นเด้อบ่แม่นหยังดอก อ่ะคลิปนี้ก็ แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ช่องดอกน้ำขิงยายหมอนเด้ออย่าลืมเข้าช่องสาลีตาแว่นเด้อ ยายสอนพาเพลินสาวเหนือกินแซ่บสาวอีแม่เด้อบาย
บาย